เป็นอะไร หนาวอ่ะ เมาไม่ได้นะนี่ ถ้าเมาคือตกเลย เมาไม่ได้ถ้าเมาคือตกเวทีเลย
ฝากเชียร์ด้วยนะครับผม ตอนนี้กำลังซ้อมนะครับที่
ไม่บอกตัวเอง
ออสเตรเลียนะครับ อยู่ที่เมืองซิดนีย์ คืนนี้เป็นคืนแรกครับ
น้ำ
มามาแบบ ด่วนมากเลย มาเล่นคอนเสิร์ตโดยเฉพาะแล้วก็กลับนะครับ มาแค่สี่วันนะฮะบินไปกลับ พรุ่งนี้ไปที่เมืองโกโคสครับ แล้วก็วันที่ วันที่สิบสี่อยู่ที่เมลเบิร์น
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ผู้บ่าวเมืองนองคายอายสั่งลืมน้องใหญ่ นัดกันปีนี้ สิมาพอบุญบั้งไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไกลปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพอ ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นหอ ไง ไม่ต้องหมุน คือข่าวออกพรรษา มันแข่งกลางหัวใจคุณพ่อมาใส่ในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้น้องไปนั่งงานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยมาบอกกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาปักใจไอ้เพิ่งวันมาเงียบหายหรือว่าอายนั้นไปไหน น้องตั้งตารอนั่งหัวมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะมาคงไม่อายลงลอผู้สาวปากหน้าคืนนี้หัวใจมันมองนั่งเบิ่งบั้งไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องฟังได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั้นน้อง
ตอนนี้ยังมีบัตรขายที่หน้างานนะครับ ที่เมืองซิดนีย์นะฮะ
อายบอกมาเพราะตั้งใจมาลองอายบอกมาเพราะตั้งใจมาลองเป็นอย่างมาบอกให้น้องพอตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องขาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องขาบอกมาอาจจะกับคนที่ใส่อาจบกันไปแต่ไม่มีคำลาขอเช็คน้ำตาอาแสงมาไปมีแฟนในใจเมื่อ
มามาเล่าหน่อย มาบอกหน่อยว่าเราอยู่ที่ไหน
อ่า
ออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา
เราเราได้เลยครับ เดี๋ยวนะ
จะได้ยินไหมน้องบอย
อ่าสำหรับใครที่จะมาซื้อตั๋วหน้างานยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ Universal Universal เสียงมันดัง
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ อ๋อ เดี๋ยว
Universal ค่ะ เดี๋ยวพี่ส่งที่อยู่ให้นะ เดี๋ยวพี่ส่งไปในไลน์
น้องตั้งตารอนั่งพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะมามาด้วย
อ๋อ
มัน
อายลง
น่าไม่น่าดัง
ลอ
น่าจะดังเขาไม่ได้ได้ยิน
ผู้สาวปากหน้าคืนนี้หัวใจมันมองนั่งบังบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องฟังได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั้นน้อง
อ๋อได้ได้แต่ก็มันได้ยินอยู่
น้ำตา เอ๊ะเอ๊ะคิดฮอดนักดนตรีเด้ ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมารอ
เป็นดนตรีสดครับผม
บอกมาเพราะตั้งใจมารอก็ยังมาบอกให้น้องพบตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องขาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องขาบอกมาอาจจะกับคนที่ใส่อาจบกันไปแต่ไม่มีคำลาขอเช็คน้ำตาอาแสงบันไฟมีแฟนในใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ลืมแม่ โอ้
โอ้แดนเซอร์ใช่